สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เฮาลงคลิปบิ้วอินบ้าน EP ก่อนกะมี FC คอมเมนต์แนะนำเข้ามากันหลายเลยครับ ผมกับหมู่แอ๋มก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อครับ ที่ให้คำแนะนำและแนวทางการบิ้วอินบ้าน บอกเลยว่ามีประโยชน์คักขนาดครับผม แล้วก็มีหลายคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาว่าเป็นหยังคือบ่สร้างบ้านใหม่เอาตามที่ตัวเองชอบ หรือว่าบิ้วอินขนาดนี้คือบ่สร้างบ้านใหม่โลดครับ เดี๋ยวมื้อนี้หมู่เท่สิมาตอบคอมเมนต์เด้อครับ ในมุมของหมู่เท่กับหมู่แอ๋มว่าเป็นหยังพวกผมคือเลือกบิ้วอินขนาดนี้ คือบ่เลือกสร้างบ้านใหม่ในที่ดินของเจ้าของ ต่างคนต่างมีมุมมองครับบ่มีไผผิดไผถูกดอกเด้อครับ อย่างแรกเลย เป็นหยังหมู่เท่กับหมู่แอ๋มคือบ่สร้างบ้านอยู่เนื้อที่ของเจ้าของ ด้วยงบประมาณขนาดนี้ได้บ้านหลังใหญ่แน่นอนครับ ถูกต้องแล้วครับ ถ้าสร้างบ้านบนเนื้อที่ของเจ้าของ รับรองว่างบขนาดนี้ได้บ้านใหญ่แท้แน่นอน แต่ที่ดินของหมู่เท่กับหมู่แอ๋มที่มีบ่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เฮาสองคนต้องการในตอนนี้ครับ ที่ดินของหมู่เท่กับหมู่แอ๋มอยู่นอกเมืองห่างไกลจากตัวเมืองหลายกิโลคักครับ ซึ่งความต้องการของเฮาสองคนก็คือ อยากมีบ้านอยู่ในตัวเมืองครับ มันบ่ห่างจากที่ทำงานพร้อมและอยู่ตรงกลางระหว่างครอบครัวหมู่แอ๋มกับครอบครัวหมู่เท่ไปหาผู้ใดก็ง่ายญาติคนไหนมาเยี่ยมก็ง่ายคือกันครับ และที่สำคัญสะดวกสบายในการทำงานพร้อมที่อยู่ในเมืองตอนนี้คือตอบโจทย์เฮาสองคนที่สุดแล้วครับคำถามต่อไปก็คือแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อที่ในเมืองแล้วสร้างบ้านขึ้นมาใหม่โลดเอาแบบที่เฮาต้องการโลดซึ่งที่เปล่าในเมืองตอนนี้บอกเลยว่าหมู่เท่กับหมู่แอ๋มยังบ่พร้อมที่สิซื้อตอนนี้ครับที่ดินเปล่าในนครพนมราคาแบบแรงจัดถ้าซื้อที่ตอนนี้บ่รู้ว่าอีกจักปีถึงจะได้สร้างบ้านครับเฮาสองคนก็เลยมาเลือกโครงการนี้แหละครับถึงแม้สิบ่ได้อยู่ในตัวเมืองเลย แต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่ครับ สะดวกสบายเหมาะสมกับผมตอนนี้ครับคำถามต่อไปก็คือ แล้วเป็นหยังคือบ่เลือกโครงการที่มันถูกใจเฮาไปเลย เอาแบบบ่ต้องบิ้วอิน อยากสิบอกว่าหมู่เท่กับหมู่แอ๋มหาโครงการมาแล้วหลายปีแล้วครับผมก่อนที่สิออกรถอีกครับ ถ้าสิเอาแบบถูกใจเฮาแบบ100%เป๊ะๆๆบ่รู้ว่าสิหาเจอง่ายบ่ครับ แต่โครงการนี้ที่เฮาเลือกคือตอบโจทย์เฮาที่สุดแล้วครับ และคำถามสุดท้าย ตัวบ้านราคา 2.8 ล้าน บิ้วอินอีกเป็นล้าน เป็นหยังคือบ่เอาเงิน2อย่างนี้ไปซื้อบ้านในราคาแพงๆเอาให้มันดูดีกว่าหลังนี้ไปเลยครับ หรือว่าสร้างขึ้นมาตามงบเฮาให้มันหลังใหญ่ๆกว่านี้ไปเลยก็นั่นแหละครับคำถามส่วนใหญ่ที่เป็นประมาณนี้ ผมก็อยากสิบอกว่าการเลือกซื้อบ้านมันขึ้นอยู่กับช่วงชีวิตของเขาพร้อมครับ ช่วงชีวิตของหมู่เท่กับหมู่แอ๋มตอนนี้ ต้องมีบ้านที่สามารถทำงานได้แบบสะดวกสบาย และไปมาหาสู่ญาติพี่น้องได้ง่ายๆครับผมราคาบ้านขนาดนี้บวกค่าบิ้วอินอีกถ้าเฮาไปสร้างบนเนื้อที่บ้านตัวเอง ได้หลังใหญ่ตามที่เฮาต้องการแท้แน่นอน แต่ว่ามันยังบ่ถึงเวลาที่หมู่เท่กับหมู่แอ๋มที่สิไปอยู่บ้านสวนครับผม ตอนนี้เฮายังทำงานไหวยังมีไฟในการทำงานอยู่เฮาก็อยากทำงานให้มันเต็มที่เพื่อสิต่อยอดในอนาคตได้เฮาก็เลยต้องยอมลงทุนซื้อบ้านราคาประมาณนี้ และเลือกที่จะบิ้วอินต่อเติมบ้านตามสไตล์ของเฮาสองคน อาจสิลงทุนเยอะไปแน่จักหน่อยแต่ผมก็มองว่ามันน่าสิคุ้มค่าและเหมาะสมที่สุดแล้ว ในช่วงเวลานี้เด้อครับจังไหนก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่คอมเมนต์แนะนำเข้ามาต่างๆ ให้ความรู้กับเฮาสองคนเอาไปปรับปรุงแก้ไขให้มันออกมาดีที่สุดขอบคุณครับผม
โอเคนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆที่เป็นห่วงแล้วก็ ทุกคอมเมนต์เลยที่แนะนำนะคะ หนูก็จะไปปรับปรุงแล้วก็รีโนเวทลองดูเนาะ ใช่ เพราะว่าความรู้ก็เยอะสำหรับบ้าน เราก็เป็นบ้านหลังแรกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน